กบคาบเหรียญสัตว์เทพในตำนานช่วยเรียกเงินเรียกทอง ยังไงแล้วกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ผมด้วยนะครับ แชร์ให้ผมเพื่อเป็นบุญให้กับคนอื่นด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ ผมซินแสน้อยครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงสัตว์เทพนะครับที่มีคนนิยมบูชามากๆเลยนะครับ เชื่อว่า สัตว์เทพเนี่ยนะครับจะช่วยเรียกเงินเรียกทองโชคลาภให้กับเราได้นะครับ ไม่ว่าจะไว้ที่บ้านนะครับ ร้านค้าขายนั่นเองครับ นั่นคือกิมเซียมซูนะครับ หรือกบหรือคางคกนะครับที่มี3ขานะครับ หลัง7ดาวนั่นเองนะครับ เราต้องสังเกตดีๆนะครับ ว่าของแท้ต้องมี3ขานะครับ แล้วหางเนี่ยจะเหมือนปลาช่อนนะครับ ซึ่งแอบอยู่นะครับ บางตำนานกล่าวไว้ว่าสัตว์เนี่ยเป็นสัตว์บนสวรรค์นะครับที่แปลกและหายากมากๆนะครับ มีประวัติอันยาวนานมากๆเลยนะครับ เรื่องเป็นอย่างนี้ครับ ประวัติเนี่ยของกิมเซียมซูนะครับหรือคังคกตัวนี้นะครับในอดีตกาลเนี่ยนะครับ เจ้าแม่นะครับเอียวติกิมบอนะครับซึ่งเป็นพระราชชนนีนะครับ ของเง็กเซียนฮ่องเต้นั่นเองเทพสูงสุดในสวรรค์นะครับ ซึ่งถ้าผมออกเสียงอะไรผิดขออภัยไว้ด้วยนะครับ แน่นอนครับว่าสัตว์องค์นี้นะครับ เทพนะครับมีความสามารถนะครับในการเรียกเงินเรียกทองนั่นเองครับ อยู่มาวันหนึ่งครับกิมเซียมซูเนี่ยได้หนีมายังโลกนะครับ ซึ่งทำให้เจ้าแม่เนี่ยโกรธมากๆเลยนะครับ กิมเซียมซูเนี่ยหนีมาบนโลกนะครับ แล้วพบกับนายเกียมให้นะครับ ซึ่งเป็นบุคคลคนหนึ่งแล้วกันนะครับ ที่มีความกตัญญูต่อบิดามารดามากๆเลยนะครับ กิมเซียมซูเนี่ยได้มาอยู่กับนายเกียมให้เนี่ยนะครับ ก็เลยเรียกเงินเรียกทองออกมาให้นะครับทำให้นายเกียมให้เนี่ยนำเงินจำนวนนี้นะครับมาแจกจ่ายชาวบ้านนั่นเองครับ ซึ่งทำให้ทุกคนน่ะมีเงินมีทองใช้ไม่อดอยากกันนะครับ ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยหมู่บ้านเนี่ยอดอยากมากๆเลยนะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยเจ้ากบหรือคางคกตัวนี้นะครับ ก็ยังบันดาลนะครับ ฝนให้ตกด้วยนะครับ ซึ่งทำให้ทั้งหมู่บ้านเนี่ยสามารถปลูกพืชพันธุ์ได้นะครับ ต้องสมัยก่อนเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าการทำเกษตรนะครับ สำคัญมากๆสำหรับประเทศจีนนะครับวันนี้นะครับเจ้าแม่ที่อยู่บนสวรรค์เนี่ยโกรธมากก็เลยสั่งให้ เซียงมังกรนะครับ ชื่อเซียงมังกรมรกตนะครับ กลับลงมานะครับ มาจับตัวกลับไปเพื่อลงโทษนะครับ ซึ่งหนีมาได้ยังไงครับ แต่เมื่อพอเซียนมังกรเนี่ยเห็นนะครับว่าเอ๊ะ เจ้าคังคกตัวนี้มันทำความดีนะครับ จึงไปรายงานต่อเบื้องบนว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาทำดีนะ เขาช่วยผู้คนนะจึงอนุญาตให้เจ้าคังคกตัวนี้อยู่ต่อเพื่อช่วยเหลือหมู่บ้านประชาชนแห่งนี้นั่นเองแหละครับ นี่คือตำนานแรกที่เขากล่าวกันนะครับ ส่วนตำนานอีกตำนานหนึ่งต้องอย่างนี้ฮะ ต้องกล่าวอย่างนี้ครับว่า เป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ กิมเซียมซูเนี่ยแปลว่ากบทองสามขานะครับ เราเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับ เรื่องมีอยู่ว่า ศิษย์โปรดของท่านลือตงปิงนะครับเซียนท่านหนึ่งในบรรดา8เซียนนั่นเองนะครับซึ่งเป็นปรมาจารย์สำนัก แซ่เซียงไผ่นะครับ ซึ่งคนนั้นชื่อเหล่าไหเซียมนั่นเองครับโอ้โหชื่ออาจจะฟังยากเรียกยากกันหน่อยนะครับเอาเป็นว่าบุคคลท่านนี้นะครับเป็นคนที่มี อาคมแกร่งกล้านะครับชอบช่วยเหลือชาวบ้านครับลงมาปราบอสูรสยบมารประมาณอย่างนี้นะครับ ซึ่งมีวันหนึ่งครับเขาได้ปราบมารตนหนึ่งนะครับที่แปลงกายมาจากคางคกสามขาสีทองนะครับ ท่านคนนี้ก็เลยปราบปรามคางคกปีศาจตัวนี้ได้ครับ เจ้าคางคกตัวนี้นะครับก็เลยยอมกลับใจครับขอติดตามรับใช้นั่นเองนะครับ ก็โดยการช่วยเหลือครับโดยการเสกเงินแจกเงินแจกทองนะครับ คางคกสามขาเนี่ยนะครับก็เลยช่วยครับไม่ว่า ท่านคนนั้นจะไปที่ไหนนะครับก็จะช่วยแจกเงินแจกทองไปเรื่อยๆครับเหมือนกับทำบุญทดแทนนั่นเองแหละครับนี่คือ2เรื่องนะครับ2ปรัมปราที่ เป็นเรื่องเล่ากันมานั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าในเรื่องของคางคกสามขาเนี่ยนะครับเขานิยมใช้กันนะครับในการเพิ่มพูนเงินทองให้กับเจ้าของกิจการหรือว่าคนที่ทำธุรกิจนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่านะครับเจ้าคางคกเนี่ยนะครับเหมาะนะครับคนเรามักจะเอามาทำเป็นหยกเป็นเรซินเป็นทองนะครับแต่แน่นอนสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับความเชื่อก็คือทองคำนั่นเองซึ่งมีค่านะครับเขาบอกว่ามีค่ามากกว่าหยกนั่นเองแหละครับ แล้วข้อดีของการบูชาสัตว์เทพตัวนี้ยังไงนะครับต้องบอกว่าอย่างเห็นไหมครับคางคกตัวนี้สามารถคายเงินคายทองออกมาได้ หมายความว่าเราเนี่ยจะได้รับเงินรับทองตลอดเวลานั่นเองครับ เป็นสัตว์ พิเศษมากๆเลยในการทำธุรกิจนะครับแต่แน่นอนว่าต้องบูชาให้ถูกต้องครับ การบูชานะครับชาวจีนเนี่ยนะครับเขาจะใช้ขนมจันอับนะครับ หรือว่าขนม5สีนะครับซึ่งมันแทนเบญจธาตุนั่นเองนะครับอันนี้เป็นความเชื่อนะครับเราใช้ขนม5สีมาแล้วก็ผลไม้มงคลต่างๆอาทิเช่นส้มนะครับหรือว่าเป็นองุ่นเป็นลูกท้อเป็นสับปะรดอย่างเงี้ยนะครับได้หมดเลยนะครับ วิธีการตั้งครับต้องตั้งอยู่ที่โต๊ะทำงานนะครับ หรือว่าร้านค้าหรือว่าที่เก็บเงินก็ได้นะครับอยู่ในมุมนะครับที่ใกล้กับลิ้นชักก็ได้เช่นกันนะครับซึ่งของมงคลชนิดนี้เราจะไม่นำหันออกไปหน้าบ้านนะครับเราจะนำหันเข้าหาตัวนะครับเพื่อเหมือนกับว่าคอยช่วยเราดูดซับเงินเก็บเอาไว้นั่นเองครับหรือแม้ว่าคุณนะครับจะวางไว้บนชั้นสูงๆนะครับอยู่ตรงหน้าบ้านนะครับเราก็จะหันตัวนะครับเข้ามาหันหน้าเข้าบ้านอยู่ดีนะครับแต่มีอีกเคล็ดหนึ่งนะครับถ้าเราจะวางเจ้าสัตว์เทพองค์นี้ไว้อยู่หลังบ้านนะครับ เราจะสามารถหันมันออกไปหน้าบ้านได้นะครับเนื่องจากเราถืออย่างเงี้ยว่าระยะเนี่ยมันอยู่ห่างจากหน้าบ้านแล้วนะครับมันจะช่วยเราเก็บเงินได้นะครับ นี่คือวิธีการตั้งนั่นเองครับยังไงแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับถ้าใครฟังกันอยู่เนี่ย ที่ Facebook นะครับมีปุ่มสนับสนุนกด Support แล้วนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับแอดไลน์มาได้ครับ @mindzapping สอบถามแนะนำติชมกันได้นะครับสวัสดีครับ